สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวงกับ KungChae นะคะ เรามาอัปเดตดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคมนี้กันนะคะ ชาวราศีกันย์ดวงชะตาของคุณเป็นอย่างไรให้ไพ่ช่วยทำนายกันค่ะ เดือนนี้สำหรับชาวราศีกันย์โดดเด่นเรื่องผู้ใหญ่ support สนับสนุนมากๆเลยนะคะ ใดๆที่มีความหนักใจงานเยอะนะคะ หรือมีความวุ่นวายเกิดขึ้นจะได้ผู้ใหญ่นะเข้ามาช่วยเหลือนะคะ support นะคะหรือเอ็นดูอะไรประมาณนั้นได้ เดือนนี้แอบมีปัญหาจุกจิกความวุ่นวายความลำบากใจอะไรเกิดขึ้นหลายสิ่งหลายเรื่องหลายอย่าง เพราะว่าคุณได้รับโปรเจกต์ใหม่งานใหม่หรือคุณได้รับโอกาสใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ แต่ปัญหาส่วนใหญ่จะมาจากคนอื่นทั้งนั้นเลย คนอื่นที่เป็นคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวด้วยนะคะ จริงๆโอกาสที่ได้รับในเรื่องของงานใหม่เรื่องของโปรเจกต์ใหม่ตรงนี้เหมือนอาจจะเป็นผู้ใหญ่ธาตุลมที่เขาให้โอกาสมาก็ได้นะคะ คือชาวธาตุ ชาวราศีกุมเมถุนตุลนั่นเองนะคะ ในเรื่องของการงานเนาะใครที่รอนะคะ รอเรื่องความก้าวหน้านะตำแหน่งที่ก้าวหน้าขึ้น งานใหม่ที่ตำแหน่งสูงขึ้นนะคะ รอค่ะผู้ใหญ่จะ support เรื่องนี้นะคะ ในเรื่องของการงานความรับผิดชอบมันก็เยอะขึ้นปัญหาจุกจิกมันก็มากขึ้น คือรับผิดชอบหนักจริงๆนะแบกโลกทั้งใบเลยคืองานหรือความรับผิดชอบคุณจะค่อนข้างมาก แต่คุณได้เงินเดือนหรือผลตอบแทนคือว่าหายเหนื่อยได้เหมือนกันนะคะ ผลตอบแทนค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ ส่วนในเรื่องของการเงินค่ะ การงานภาระค่าใช้จ่ายเยอะมากนะทั้งค่าใช้จ่ายจุกจิกค่าใช้จ่ายที่ต้องแบกรับทำให้คุณต้องหมุนเงินค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็นะคุณควรจะแบ่งเงินแบ่งสรรปันส่วนให้เป็นสัดเป็นส่วนที่ดี บางท่านบางคนมีเกณฑ์ที่จะได้จับเงินก้อนใหญ่หมายถึงคุณอาจจะได้รับมรดกหรือเงินก้อนมาจากอะไรบางอย่าง แต่จะต้องถูกหักบางส่วนออกไปนะคะ จะได้ไม่เต็มจำนวนเนาะ แต่มีเกณฑ์ที่จะได้มาคือสูงมากๆนะคะ หรืออีกในหนึ่งคุณอาจจะได้เงินหรือทรัพย์สินมาแต่มีความผิดใจกับผู้ใหญ่ก็ต้องระวังด้วยนะคะ แต่เขาบอกปัญหาใดๆที่อึดอัดใจให้ปิดตาข้างหนึ่ง เรื่องคนเนาะเดี๋ยวก็กลับมาคืนดีกันนะคะ แบบอย่าไปใส่ใจหรือโฟกัสมากเกินไป <coughs> โอเคค่ะ เรามาดูเรื่องของโชคลาภกันบ้าง โชคลาภเด่นไหม ค่ะ ดูนิดนึงนะคะ เรื่องของโชคลาภค่ะ โชคลาภก็โอเคอยู่นะ จริงๆโชคลาภจะค่อยๆค่อยๆเริ่มมีให้เห็นนะคะ แล้วก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนั่นเอง ในเรื่องของ เรื่องของความรักกันบ้าง ความรักของคนโสดนะคะ คนโสดมีโอกาสที่จะมีคนคุยสูงมาก หรือหมายถึงคุณมีโอกาสที่จะมีแฟนสูงมากด้วยเช่นกัน แต่ระวังจะลำบากใจหรือหนักใจเกี่ยวกับผู้ใหญ่นิดนึงเนาะเหมือนโอเค มีคนเข้ามาคุยเข้ามารู้สึกดีนะคะ แต่ผู้ใหญ่ค่อนข้างจะเป็นปัญหาที่ทำให้หนักใจลำบากใจ คนที่จะเข้ามาคุยหรือรู้สึกดีเขาเป็นชาวธาตุลมค่ะ ชาวราศีกุมเมถุนตุลเนาะ อายุบวกลบไม่เกิน5ปีนะคะเนาะอาจจะแบบมีสื่อกลางหรือคนกลางที่ทำให้เราได้เจอได้รู้จักกับคนคนนี้ แต่ปัญหาก็จะมาจากผู้ใหญ่ที่เป็นประเด็นที่ทำให้วุ่นวายหรือลำบากใจมากเช่นกันนะคะ อีกคนหนึ่งที่เด่นๆจะเป็นชาวธาตุดินนะ ชาวราศีมังกรพฤษภกันเหมือนจะมีเข้ามาวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณอะแล้วก็พัฒนาได้แต่พัฒนาช้าไงไม่ทันชาวธาตุลม ชาวธาตุลมน่า จะแบบชัดเจนก่อนไปก่อนแล้วจ้านะคะ โอ้เพราะฉะนั้นน่ะใดๆมันมีเรื่องของปัญหาเข้ามาเนาะแอบหนักเหมือนกันนะก็ต้องระวังเรื่องปัญหาจากผู้ใหญ่นิดนึงนะคะ ความรักของคนมีคู่ระวังเรื่องอารมณ์และคำพูดมากๆนะอารมณ์และคำพูดที่พูดไม่คิดพูดเร็วเกินไปมันทำให้อีกคนนึงหนักใจลำบากใจและเป็นปัญหาค่อนข้างมากนะคะ บางท่านอาจจะเป็นคำพูดจากผู้ใหญ่ก็ได้นะที่ทำให้รู้สึกแย่รู้สึกกังวลรู้สึกเสียใจ รู้สึกเป็นปัญหาลำบากใจอย่างนั้นเลยก็ได้นะคะ แต่มันจะเจอแบบคำพูดที่มันแบบ ไม่โอเคเข้ามาเนาะไม่ว่าจะจากคนรักหรือจากผู้ใหญ่เนี่ยแหละสักทางหนึ่งคุณต้องเข้มแข็งมากๆเลยนะอย่าให้คำพูดอะไรมันมากระทบกระเทือนความรู้สึกอะหรือถ้าคุณโดนบ่อยมากแล้วคุณก็ต้องเหมือนกับว่าชินอะ <laughs> นะคะโอเคค่ะ เรื่องของสุขภาพค่ะสุขภาพของคุณนะคะในเดือนนี้ สุขภาพนะคะ สุขภาพระวังเรื่องของร้อนเนาะ ระวังเรื่องของหนึ่งเป็นไข้ตัวร้อนนะคะแล้วก็เรื่องของร้อนเรื่องฟืนไฟอะไรก็ต้องระวังนิดนึงเนาะเดือนนี้นะคะ โอเคจริงๆระวังรวมไปถึงเรื่องของทางเดินหายใจด้วยนะคะ <coughs> โอเคค่ะเรามาดูนะไพ่อยากแนะนำอยากบอกอยากเตือนอะไรคุณคะ เขาบอกปัญหาใดๆเนี่ยมันเข้ามาหลายเรื่องหลายทางเหมือนกันแต่คนที่จะจัดการปัญหาที่ดีที่สุดก็คือตัวคุณเองทุกๆปัญหาที่เข้ามาคุณต้องใจเย็นและรับมือกับมันแล้วคุณจะจัดการมันได้ดีมากๆเลยคือเดือนนี้ขอเลยว่าอย่าใจร้อนอะใจร้อนทุกอย่างดูแย่ดูพังมากนะคะถ้าคุณใจเย็นคุณเอาอยู่อย่างนั้นเลยนะคะขอให้ใจเย็นนะไม่ว่าจะมีปัญหาเรื่องคนเรื่องอะไรใดๆก็ตามอ่ะมันจะกลับมาด้วยความใจเย็นของคุณนี่แหละนะคะบทสรุปภาพรวมที่ไพ่อยากจะบอกเพิ่มเติมนะอย่างที่บอกเลยคุณเด่นเรื่องเงินมากนะจะก้อนเล็กก้อนใหญ่เดี๋ยวต้องมีมาให้เห็นแล้วก็มีเกณฑ์เดินทางด้วยนะคะเดินทางดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไม่มีปัญหานะ ปัญหาอะไรที่เข้ามานะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาเรื่องคนนั่นแหละ ก็พยายามชี้แจงให้ตรงจุดตรงประเด็นน่ะ ไม่ใช่มีปัญหาเรื่องนี้ไปคุยเรื่องนั้น มันไม่จบนะคะ มันก็จะค้างเติ่งค้างอยู่ในใจแบบนั้นแหละ พยายามคุยให้ถูกประเด็นที่เป็นปัญหานิดนึงก็พอแล้วนะคะ โอเค การทำบุญเสริมดวงค่ะ การทำบุญเสริมดวง คุณควรไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะหนึ่งเลยเนาะเรื่องของงานนะคะจะเปี้ยงจะปังให้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ส่วนที่2ทำบุญกับผู้ป่วยอุปกรณ์การแพทย์นะคะ ดีมากนะ ก็จะช่วยเสริมนะคะ ให้ราศีนี้ดีหรือปังได้นั่นเอง ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่รับฟังคลิปนี้เนาะหวังว่าเป็นประโยชน์กับทุกคนเนาะ มีเรื่องไม่สบายใจอยากปรึกษาอยากระบายทัก Line มาคุยกันนะคะที่ Line @kungchae ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ที่ติดตามรับชม channel ดูดวงกับ KungChae นะคะ อย่าลืมกด subscribe เนี่ยที่ปุ่มด้านล่างนี้นะ แล้วก็อย่าลืมที่จะเข้าไปดู playlist ด้วยนะคะก็จะมีคลิปต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Pick a Card หรือว่าคลิปตามราศีให้ดูนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตาม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย